สวัสดีครับพี่น้อง ท่านผู้ชมนะครับทุกๆท่านนะครับเมื่อนี้ผมหนุ่มนานนท์ ชาแนลนะครับจากช่องหนุ่มนานนท์ชาแนลนะครับจะมาพาเยี่ยมชม ทางสถานีวิทยุนะครับ สถานีวิทยุหนึ่งเดียวนะครับสถานีวิทยุชุมชนกุลคำสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ครับ หนึ่งเดียวที่พวกเราภาคภูมิใจรับใช้ชุมชนนะครับนี่คือ ห้องส่งเพื่อนนะครับนี่ เดี๋ยวผมก็จะได้เข้าไปจัดรายการอยู่ว่างนี้นะครับสำหรับ คลื่นวิทยุชุมชน ก็จะเป็นบริเวณ วัดนะครับวัดกุลคำ นะครับวัดกุลคำเด้อนะครับพี่น้องเฮา เข้ามาทางพี่กา จะได้มาเยี่ยมชมสถานีวิทยุนะครับ นี่ก็คือต้นจามจุรีหรือว่าต้นสำสานะครับ ภาคอีสานเฮาเอิ้น ต้นใหญ่นะครับ แล้วก็บริเวณวัดนี่ก็จะเป็นร่มเงานะครับมีต้นไม้หลากหลายครับต้นโพต้นไทร พร้อมทั้งต้นมะขามนะครับต้นผักขี้เหล็ก และกระทั่งต้นสักนะครับทั้งต้นสักนะครับ ต้นปาล์มจังซี่นะครับก็มี นะ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับสำหรับพี่น้องเฮาที่ ต้องการอยากจะเยี่ยมชมนะครับสถานีวิทยุ ชุมชนกุลคำนะครับก็เรียนเชิญมาได้นะครับทั้ง ตำบลกุลคำนะครับบ้านกุลคำตำบลกุลคำอำเภอวานรนิวาสนะครับจังหวัดสกลนครเฮา นะพี่น้องมาทางพี่กา มาเยี่ยมชมกันได้นะครับนี่ก็คือสถานที่จอดรถนะครับจอดรถ นักจัดรายการนะครับ พี่บ่าวผาแดง ต่อไปก็จะเป็นรายการของผมครับสิบโมงถึงเที่ยง นี่คือรายการ ที่เราจะต้องได้ มาจัดนะครับเพื่อที่จะ ถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับ งานการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับชุมชน วัดวาศาสนาวัฒนธรรมนะครับ ประเพณีต่างๆในทางตำบลในทางอำเภอของเรา นะครับนี่ก็คือ ห้องสอบนะครับ ศาลา นักธรรมประเรียนนะครับที่เพื่อนจะมาสอบ ก็เข้ามาทางกุลคำครับเข้ามานี่ แล้วก็นี่ก็คือห้องน้ำต่อทางหลังเป็นก็เป็นห้องครัวนะครับ นี่คือสถานที่นะครับบริเวณที่ วัดนะครับที่มีเนื้อที่ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบไร่นะครับยี่สิบไร่กว่าๆ ซึ่งผมก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ซึ่งก็มีกระรอกกระแตนะครับเพิ่นก็ หลากหลายนะครับอยู่ในนี้เพราะว่าเป็น เขตพื้นที่ ห้ามล่าสัตว์เขตพื้นที่อภัยทานนะครับ มีกระรอกกระแตนะครับกระรอกกระแตเต้นดงเด้งดงเด้งดงเด้ง นะครับกระรอก นะครับ จับโอดปวดอยู่นะ กระรอกสีขาวนะครับ นะครับตัวหนึ่ง แล่นทึกต้นไม้นะครับนี่คือกระรอก นี่คือบริเวณวัดนะครับบริเวณวัด ที่ผมได้นำพามาเบิ่งนะครับ แล้วก็ต้นไม้ต้นสักกระไหลนะครับต้นไม้ต้นสัก มือผมอาจจะบ่นิ่งนะครับเพราะว่ายุงมันหลายนะครับอยู่ในวัดนี่ ยุงมีแต่ตัวใหญ่ๆนะ ยุงเจาะ <laughs> เฮ้ย นะครับ นี่ก็คือบริเวณวัดนะครับ อ่ะ นะครับพี่น้องเฮาเข้ามารับชมแล้วก็ขอบบุญขอบคุณนะครับ ที่ฝากช่องใหม่ไว้ในเด้อครับเด้อ เพราะว่าอีกช่องหนึงเนี่ยผมเข้าบ่ได้นะครับช่องหนุ่มนนนท์พารอดเข้าบ่ได้ เพราะว่ายังอยู่เครื่องหนึ่งผมก็จำรหัส เข้าบ่ได้นะครับผู้ติดตามก็ครบแล้วนะ ก็จะได้สร้างรายได้แล้วครับผมก็เลยได้สร้างช่องใหม่บัดนี้ นะครับเพราะเข้าไม่ได้ นะครับ ก็ได้เข้ามานะครับเยี่ยมชมทั้งบริเวณห้องส่งนะครับ สถานีวิทยุของเฮาเด้อนะครับพี่น้อง นะครับที่ต้องการอยากจะมาเยี่ยมชมนะครับก็เข้ามาได้ นี่คือห้องนักจัดรายการนะครับนะครับห้องของดีเจ นะครับซึ่งผมก็จะได้มาจัดอยู่นี่นะครับ นำพาเพื่อนพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมนะครับเยี่ยมชมเด้อนะครับ สถานีวิทยุชุมชนนะครับกุลคำสัมพันธ์นะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า นะครับ บริเวณนี้ นะเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีกาแฟ สำหรับดื่มกินนะครับ มีตู้เย็น นะครับอยู่มองนี้ บรรยากาศดีนะครับเมื่อนี้ นะก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่เฮา ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็ฝากฝากไว้นำเด้อนะครับ สำหรับทาง สถานีวิทยุเฮานะครับ กดติดตามให้นำแน่นะครับกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรัก สุขสุขคนนะครับ ช่องเฮานะครับหนุ่มณนนท์ชาแนลนะครับวันนี้ผมก็ จะได้มาจัดรายการคือเก่านะครับ ลง ที่ขึ้น หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า นะครับทางกุลคำ ครับ มาฮอดแล้วนะครับ สิบโมงถึงเที่ยงเด้อ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ สิบโมงถึงเที่ยง แล้วก็ช่วง เสาร์อาทิตย์ครับ สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา อยู่ประมาณนี้นะครับ สู้ๆนะครับพี่น้องครับ มาเป็นกำลังใจให้กันเด้อกับรายการลูกทุ่ง สุขภาพดีนะครับ ชีวิตปลอดภัย นะครับ มีข่าวมีข่าวกะนำมาประชาสัมพันธ์นำกันคือเก่า กับพี่น้องเฮากะนะครับมาเบิ่ง นะครับนำกัน ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ ให้นำแน่เด้อนะครับ กดไลค์ให้แน่ถึกใจนะครับ หรือจะแชร์ต่อไปก็ได้ เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของเฮานะครับ ในคลื่นของเฮา วันนี้ก็ ดำเนินรายการอยู่ณตรงนี้ครับ ที่เก่าเวลาเดิม ขอบคุณมากครับ